คูเป้สองประตูสี่ที่นั่ง ถ้าเป็น สี่ ประตูเขาจะเรียก ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ รุ่นนี้รับความนิยมมาก สมัยนั้นนะครับ เปิดตัวมาปี สองพันสิบ นะครับ คันนี้จดมกราสองพันสิบเอ็ด นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องบล็อกนี้นะครับ Mercedes-Benz ใส่เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เป็นเทอร์โบชาร์จเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะครับ เป็น เครื่องยนต์ที่มีนะครับเทอร์โบ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมนะฮะได้เห็นได้สัมผัสนะครับ เป็นรถ Mercedes-Benz นะครับ เป็นสปอร์ตคูเป้ที่ต้องบอกว่าเป็นรถต้น ต้นฉบับเลยนะฮะ ต้นตำรับที่ออกมา สมัยแต่ก่อนรถเราก็จะเห็นเป็น สปอร์ตสองประตูไปเลยนะครับ หรือไม่ก็สี่ สี่ประตูซีดานไปเลย แต่คันนี้เป็นสปอร์ตคูเป้สองประตูสี่ที่นั่งนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เองหลายค่ายออกรถสไตล์นี้มาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz เองที่เป็นต้นตำรับอยู่แล้วนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือแม้แต่ Audi ก็แล้วแต่นะครับ รถแนวนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะเป็นรถ หรูหรานะครับ รถที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ที่นั่งอยู่สองท่านหรือมีโอกาสจะพาเพื่อนๆไปสี่ท่านก็สามารถไปได้นะฮะ แล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางด้วยนะครับ ความเป็นส่วนตัวความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้บริหารยุคใหม่อย่างแท้จริงนะฮะ รุ่นนี้นะครับ Mercedes-Benz นะฮะเขาเรียกว่า อี สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ นะฮะ Body ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ เป็น คูเป้สองประตูสี่ที่นั่ง ถ้าเป็น สี่ ประตูเขาจะเรียก ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ รุ่นนี้รับความนิยมมาก สมัยนั้นนะครับ เปิดตัวมาปี สองพันสิบ นะครับ คันนี้จดมกราสองพันสิบเอ็ด นะครับ รถใหม่ตอนนั้นราคา ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ห้าล้านกว่าบาทเลยนะครับ บอกกันเลยว่าคันนี้สุดคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ ราคาดีมากๆ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ประวัติดี ไมล์น้อย รถไม่มีอุบัติเหตุ และที่สำคัญคือได้รุ่นท็อปสุดนะครับ ของแต่งเพียบนะฮะ จะแต่งไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดู จุดแรกจะพาไปดูคือเครื่องยนต์ก่อนนะครับ พาดูห้องเครื่องยนต์ก่อนว่าห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับ มีอุบัติเหตุ มีชน มีทำสีตรงไหนอย่างไรนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ บอกกันเลยว่าแบรนด์นี้บอกชัดเจนนะฮะ ตรงประเด็นนะฮะ ทุก สภาพรถที่ต้องรายงานนะครับ รับประกันได้ว่าท่านมั่นใจได้อย่างแน่นอนนะ เบื้องต้นผมเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องบล็อกนี้นะครับ Mercedes-Benz ใส่เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เป็นเทอร์โบชาร์จเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะครับ เป็น เครื่องยนต์ที่มีนะครับเทอร์โบทำให้อัตราเร่งดีมาก สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า เครื่องยนต์นี่ถือว่าแรงม้าเร่งได้ดั่งใจเลยนะครับ แล้วก็ top speed ก็ดีด้วยนะครับ top speed รุ่นนี้นะครับ สองร้อยสี่แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน ถึง สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีผมบอกว่า torque แรงบิดมาตั้งแต่รอบต่ำนะครับที่สำคัญที่ผมชอบมากก็คือศูนย์ถึงร้อยนะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วินาทีนะถือว่าในเทคโนโลยีรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ top speed ถึง สองร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเห็นได้ว่าห้องเครื่องพลาสติกต่างๆนะครับ เรียบร้อยมากนะครับดูดีไม่มีตำหนิใดๆนะฮะห้องเครื่องเองน็อตหัวโช้คนะครับทุกอย่างไม่มีตำหนินะฮะห้องเครื่องเรียบร้อยมากรวมไปถึงแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงใหม่มากครับถามว่าทำไมใหม่ฮะรถตั้งอายุ ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะก็กี่ปีแล้วนี่ ยี่สิบสาม สิบสอง ปีนะครับไม่แค่ หกหมื่น กิโลเองครับ หกหมื่น กิโลนะครับไม่น้อยมากๆนะฮะเพราะรถผู้บริหารซื้อไปมีรถหลายคันขับบ้างจอดบ้างนะครับรถสไตล์สปอร์ตคูเป้นี่คือเป็นรถที่ ขับเท่ๆนะครับขับเฉียวๆเลยนะฮะกระจังหน้า ความเป็นสปอร์ตนะครับไฟหน้านะครับ มีไฟหน้าสี่ดวงนะครับ รุ่นนี้นะฮะหลายท่านเห็นหลายท่านรู้นะครับว่ารถคันนี้เป็นรถในฝันหลายๆท่านเมื่อสมัยตอนที่เปิดตัวใหม่ๆสิบกว่าปีที่แล้วนะครับราคา ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ห้าล้านกว่านะครับมีระบบล้างไฟหน้ามีเซ็นเซอร์รอบคันทุกอย่างให้มาครบนะต่อมาครับ เดี๋ยวพาดูต่อมาสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับนอกจากจะมีเครื่องยนต์ที่ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูใหม่รักษาดีเพราะไมล์น้อยแล้วสิ่งที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งเป็นจุดขายจุดหนึ่งคือล้อแม็กครับท่านผู้ชมครับเป็นล้อแม็ก AMG นะครับล้อแม็ก AMG นะฮะหุ้มด้วยยาง ขออนุญาตดูเบอร์ยางแป๊บหนึ่งนะฮะ สองสี่ห้า สามสิบขอบยี่สิบ แม็กขอบยี่สิบนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแม็กยี่สิบแล้วมันจะไม่กระด้างเหรอซีรีส์ยางแค่สามสิบเอง ผมเรียนงี้เลยนะครับว่าคันนี้ไปทดสอบขับมาแล้วนิ่มฮะผมบอกเลยว่านิ่มไม่ได้แพ้รถ standard เลยเพราะว่าอะไรฮะยางเตี้ยแม็กยี่สิบนะครับได้หล่อได้เท่ นะครับความนิ่มนวลนะฮะถามว่าทำไมนิ่มเพราะลูกค้าเขาเปลี่ยนโช้คโช้ค Bilstein นะฮะถ้าส่องข้างในก็จะเห็นว่าเป็นกระบอกสีเหลืองเปลี่ยนโช้คมาใหม่ครับสปริงเซตใหม่นะครับให้ให้เล็กลงนะครับให้ สปริงนิ่มขึ้นพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นความนิ่มนวลคันนี้บอกได้เลยว่าจะใส่ล้อแม็กใหญ่ใส่ยางเตี้ยก็ตามความนิ่มนวลนะครับไม่ได้น้อยลงอยากให้พิสูจน์นะครับถ้าท่านใดว่ามันจะเหมือนที่ผมว่าไหมมาทดสอบมาลองตัวจริงได้นะอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดขายรุ่นนี้นะครับเมื่อ AMG ล้อนะเห็น AMG แล้วหลังคาครับท่านผู้ชมครับหลังคาเป็นหลังคาแก้ว panoramic นะครับ สามารถเปิดได้นะครับเปิดหลังคาได้นะฮะ เบาะภายในสีแดงนะฮะ อาจจะให้ดูว่ารุ่นท็อปเองเนี่ยนะครับหลังคาเปิดได้ เบาะภายในสีแดงนะฮะเวลาเราพับเบาะขึ้นมาครับท่านผู้ชมฮะ เวลาเราพับเบาะขึ้นมา เบาะจะเลื่อนไปข้างหน้าเองนะครับ เพราะฉะนั้นเอง ผู้โดยสารที่อยู่ตอนหลังก็สามารถเดินขึ้นรถไปได้สะดวกสบาย นะครับเดินขึ้นรถไปได้สะดวกสบาย นะครับเบาะเบาะสีแดงสวยมากแล้วไม่มีตำหนิใดๆนะครับอ่าน้องเจมส์ถ่ายด้วยพวกเบาะพวกอะไรคนขึ้นปกติมันก็จะมีรอยโดยโดนเข็มขัดโดนอะไรนะแต่คันนี้ไม่มีรอยเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนขึ้นนั่นเองถึงใช้น้อยครับเห็นไหมเบาะต่างๆนะบันไดต่างๆนะไม่มีตำหนิใดๆเพราะชอบมากแล้วคันนี้เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากแผงประตูปกติเองนะครับ ถ้าใช้เยอะๆเนี่ยปุ่มพวกนี้นะฮะมันจะลอกนะครับแต่คันนี้บอกกันเลยว่า ไม่มีตำหนิไม่มีรอยใดๆนะครับเพราะเจ้าของดูแลรักษาดีมากๆนะครับ ล้อลงตัวนะฮะทุกอย่างสวยงามดูดีมากนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอให้ทราบ คันนี้ สิบสอง ปีครับ ยางอะไหล่ไม่เคยใช้ไม่เคยลงพื้นเครื่องมือนะฮะไม่เคยใช้เลยนะครับไม่มีรอยไม่มีตำหนิใดๆถึงบอกว่าคันนี้ซื้อมาจอดจริงๆยางอะไหล่ตั้งแต่ติดรถไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่เคยลงดินเลยยังเป็นขนอยู่เลยนะฮะ ข้างหลังภายในก็ดูเรียบร้อยใหม่มาก อี สองห้าศูนย์ นะฮะ ซี จี ไอ นะครับอ่ะมีตัวไหนอีกเดี๋ยวจะนำเสนออ่ะน้องเจมมาดู อ่ะมาดูห้อง เลขไมล์กันนิดนึงนะฮะ เลขไมล์นะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ หกหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร นะครับ ไมล์น้อย ไมล์แท้ ไมล์จริงนะครับ book service ทุกอย่างนะครับอยู่ที่นี่มีให้ครบเลยอ่ะน้องเจมถ่ายมาที่ book service รถนะ นะครับ คู่มือการใช้ทุกอย่างให้มาครบนะครับออกที่คาร์แม็กพระรามเก้านะครับประวัติการเช็คศูนย์นะครับประวัติการ service อยู่ที่นี่นะครับ มีการดูแลเช็คประวัตินะครับออกที่คาร์แม็กนะฮะเพราะฉะนั้นเอง ถ้าท่านหารถรุ่นนี้ใหม่น้อยๆสวยๆได้เหมือนที่บอกอาเจมดูอีกนิดนึงโฟกัสอีกนิดนึงนะครับจุดที่เราเคยซื้อมารถทุกคันทุกคันนะที่จะเห็นเนี่ยตรงนี้นะครับ นะไอโฟนจะชอบร้อนๆในเวลาถ่ายนานๆนะแต่คันนี้นะ อ่าจะให้ดูนะครับว่าพวงมาลัยปกติถ้ากดโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะหรือจอดตากแดดนะฮะตรงนี้ก็จะเปื่อยก็จะโดนเล็บก็จะลอกหมดเลยตรงนี้ตรงนี้นะฮะรวมไปถึงอ่าเห็นไหมตัวนี้ก็ยังมีรอยอยู่นิดนึงเห็นไหมตัวเครื่องเสียงตัว on เนี่ยเห็นไหมมันหายไปนิดนึงเห็นไหมเพราะเพราะว่าถ้ามันโดนความร้อนมันก็จะเปื่อยพวกสวิตช์ต่างๆคอนโซลพวกนี้ถ้าใช้เยอะๆก็จะมีตำหนิก็จะมีรอยแต่คันนี้บอกได้เลยนะครับว่า ใหม่มากภายในภายนอกเบาะพวงมาลัยตัวนี้อีกจุดหนึ่งน้องเจมส์ที่ชอบมีตำหนินะครับ ที่ชอบมีตำหนิ แต่คันนี้นะ หาตำหนิยากมากเพราะเจ้าของดูแล ดูแลรักษาดีจอดในร่มไม่มีรอยใดๆเลยแล้วขับดีมากนะอ่าน้องเจมส์อีกจุดหนึ่งน้องเจมส์ที่ที่เมื่อสักครู่เราบอกว่าหลังคาแก้วนะให้น้องเจมส์มาถ่ายดูตรงนี้ก็ได้นะฮะถ่ายข้างในมันจะได้สวยกว่าโอเคจะได้เห็นอารมณ์ว่านี่นะฮะ สามารถเปิดได้ด้วยนะครับนอกจากจะเป็นหลังคาแก้วหลังคาสีดำแล้วนะครับเราสามารถเปิดหลังคารับอากาศบริสุทธิ์นะครับรับลมหน้าหนาวได้สบายๆเลยนะครับ นี่คือ รุ่นท็อปสุดของ สปอร์ต AMG นะฮะแล้วก็มีม่านสามารถปิดม่านได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมดึงม่านมานะครับม่านด้านล่างก็สามารถเลื่อนสไลด์ปิดได้นะฮะ นี่คือ รุ่นท็อปสุด อุปกรณ์ที่ให้มาไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่ผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องอ่าน้องเจมส์เดินไปหน้าห้องเครื่องหน่อยนะครับ โอเค เสียงเครื่องยนต์ เสียงรอกเสียงสายพานต่างๆเงียบ นะครับ ไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลยนะฮะบ่งบอกว่าเจ้าของรถนะ service รักษาตามระยะเป็นอย่างดีนะครับเครื่องยนต์เบนซินไม่มีสะดุด นะครับนี่คือสภาพห้องเครื่องสภาพของเสียงเครื่อง นะครับ โอเค มาสรุปราคาทีนี้นะ นะปิดประตูให้นะครับน้องหลบปิดประตูไว้นะครับ ทีนี้นะครับต้อง เรียนนะฮะว่ารถใหม่ ห้าล้าน สองแสนเก้าหมื่นหรือห้าล้านสามนั่นเองนะครับคันนี้ปกติตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพูดง่ายว่าตั้งขายอยู่ล้านหนึ่งนั่นแหละแต่สำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับบอกเลยว่าคันนี้รถสวยรถดีราคา สุดคุ้มค่านะครับสุดคุ้มค่าเท่าไหร่นะผมมีราคาพิเศษให้นะครับท่านใดสนใจนะโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้านะครับเบอร์ผมท่านได้ติดตามอยู่ก็จะเห็นนะหรือทราบเบอร์โทรอยู่แล้วราคาพิเศษครับท่านผู้ชมครับแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพูดง่ายเก้าแสนมีทอน เก้าแสนมีทอนนะฮะรถใหม่ห้าล้านสามแสนนะตัว AMG Sport หลังคา พาโนรามิกตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับ ห้าล้านกว่านะฮะตีกลมๆไปห้าล้านแล้วกันนะฮะเหลือไม่ถึงล้านเหลืออยู่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับแต่หลายท่านกังวลว่าซื้อไปแล้วจะได้ซ่อมไหมช่วงล่างจะดีไหมเครื่องจะดีไหมแอร์จะดีไหมรถใช้งานมาเยอะหรือเปล่าเหมือนที่ผมพาดูตลอดนะฮะทั้งภายนอกภายในและคันนี้สวยมากๆราคาพิเศษแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรหาผมนะฮะศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้าหรือเบอร์น้องเจมส์นะเดี๋ยวให้เบอร์น้องเจมส์ถ้าบางทีด้วยภารกิจอาจจะ ตอบไม่ทันนะน้องเจมส์จะเป็นผู้ช่วยนะเดี๋ยวให้น้องเจมส์ใส่เบอร์โทรนะครับแล้วก็ไลน์ให้น้องเจมส์ส่งข้อมูลเพิ่มเติมรีวิวตำหนิต่างๆให้ดูก็ได้แต่เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยมีตำหนิอะไรหรอกฮะแต่ว่าจุดไหนที่มีตำหนิเราจะบอกให้ทราบนะฮะแจ้งให้ตามข้อเท็จจริงและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่อุบลราชธานีนะฮะเราสามารถส่งรถให้ท่านได้ถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับส่งให้ดูถึงบ้าน ให้ช่างท่านดูให้ศูนย์ตรวจดูก่อนว่ารถมีอุบัติเหตุไหม ทำสีมาจุดไหนบ้างมีการทำไมทำอะไรไหมให้ตรวจสอบเลยว่ารถเราสวย แท้แน่นอนและไม่แท้นะครับตรวจสอบประวัติได้ถึงบ้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองอยู่ที่บ้านทั่วประเทศไทยก็สามารถนะครับดูรถเราได้นะครับอีกช่องทางหนึ่งถ้าลูกค้า จะทำเครดิตนะฮะเป็นเงินผ่อนเราก็มีไฟแนนซ์นะฮะบริการให้ถึงบ้านทั่วประเทศไทยเช่นกันนะครับแค่ยกหูมาคุยกันดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะฮะตรวจสอบประวัติเบื้องต้นนะครับว่าโอเคซื้อได้ไม่ติดปัญหาเราให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านทั่วไทยนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเราก็มีรถสไลด์นะครับส่งรถให้นะครับอยู่ที่จังหวัดไหนในประเทศไทยนี่เราส่งให้ท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเราคัดสรรรถยนต์มือสองคุณภาพนะครับส่งให้ลูกค้าด้วยความประทับใจอย่างแน่นอนนะครับถ้าสนใจก็โทรหาผมนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางเวลามีรถเข้าใหม่รถสวยๆดีๆอย่างเงี้ยก็จะมารีวิวให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ก็มีรถอยากจะเปลี่ยนก็สามารถแจ้งได้นะครับโทรหาผมนะหรือโทรหาน้องเจมส์ที่เป็นผู้ช่วยได้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีนะฮะหน้าหนาวที่ถึงแล้วนะมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะอากาศกำลังเย็นสบายเลยนะครับผาชะใดนะฮะก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเช็คอินเพิ่มพลังนะฮะในช่วงเทศกาล หน้าหนาวแล้วก็จะปีใหม่ที่ถึงนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ